โอเคครับ วันนี้จะมา ดูรหัสกันนะครับวันนี้จะมาแจก จะขายอะซื้อขายเอาง่ายๆแจกก็ได้ฮะถ้าใครซื้อก็ดีฮะเอาละมาดูหน้าปกแรกกันเลย มีติดอันดับอยู่6ตัว มีนี่ครับจังหวัดอ่างทองนะครับ ที่อยู่ที่ตัวรูปที่5เลย อันนี้จะกดออกไปดูฮะดูรูปโปรรูปปกนะเครื่องประดับนี่รูปปกมาดูกรอบโปรไฟล์ฮะ มีเท่าน้อยมากฮะ เอาเราจะออกนี่ก็คือตัวนะ วิลเลจไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สานิต เรียกแต่สานิต อยู่แรงใดนะครับอดีตคอนดูฮะในคลัง มีพวก ชุดเสื้ออย่างนี้ครับเนี่ยมีชิ้นส่วนเยอะแยะ เนี่ย ไอเทม ไม่มีอะไรมากครับ เราจะเข้าไปดูใน รูนกันนะครับ รูนไม่เยอะครับ รูนเนี่ยรูนมีอยู่ หลายช่องนะครับจำไม่ได้4 6 8เนี่ยมี10ช่องใช่ ลองมาดู รูน ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ดูตัวเยน่าคาเฟนี่ มากินก้ากันนะจบแล้วนะครับ ดูภาพรวมๆแล้วก็ แล้วแต่คนคิดส่วนตัวครับผมว่าน่าจะ พอประมาณแล้วครับที่ผมจะแจก เอาละครับ ต่อไปเราจะไปดูกติกานะครับไป
กติกาแจกรหัส RoV ดังนี้ 1. กดไลค์ให้ครบ 20 คน 2. คอมเมนต์ว่าอยากได้ 3. ไปกดไลค์เพจเดี๋ยวขึ้นหน้ารูปไว้ให้ ครับ
ก็มีแค่ใจตัวคงบ่ฮู้เปิ้นมันคงข้าไปก่อนหักแต่หน้าตัวคงบ่ฮู้ตัวเลยมองข้ามไป